สวัสดี Pokemon เทรนเนอร์ทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกม Pokemon Incoming ตอนนี้เทรนเนอร์ซึ่งกำลังตามหา Pokemon ในระดับตำนาน เป็นตู้กาชาปองเข้ามาใหม่ ก็อย่างเช่นฮูป้าและพันเกียร์ ผู้ควบคุมมิติกาลเวลาทั้งหลายๆแหล่ ได้มาจุติในตู้กาชาระดับสายกาชาเกลือของเราๆกันแล้ว ซึ่งเรานั้นจะพลาดไม่ได้เป็นอันขาด <laughs> ได้ดองเพชรไว้เหล่า Pokemon เอ๋ยระดับตำนานนานๆหลายๆที ณ เวลานี้ก็ได้มาถึงจุดจบของโลก Pokemon ยังไม่ทันได้สุ่มเลยจะถึงจุดจบแล้วหรือนี่ เอาละท่านผู้ชมเราลองมาการทดสอบวิธีการเปิดตู้กาชากันเลยดีกว่าว่าจะเกลือหรือเปล่า นี่เลยตอนนี้ก็มีเป็นฮูป้าและพันเกียร์นะ ข้างซ้ายก็คือฮูป้า ข้างขวาก็เป็นพันเกียร์ เรามาดูกับข้อมูลของโปเกเด็กกันก่อนนะผมว่าจะเป็นเช่นไร ข้อมูลของ Total Book Bonus นะผม ก็มีเป็นฮูป้าร่างแรก แล้วก็ฮูป้าร่างที่สอง ผมไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถได้ฮูป้าร่างที่สองไหม ถ้าเราเปิดในสุ่มตู้กาชานี้ หรือว่าเราได้แค่ร่างแรก แล้วก็สามารถ อัพเป็นขั้นสองได้ เมื่อเราถึงข้อมูลจำกัดนะผม รายการตรงนี้จะเป็น Total Ranking นะผม จะเป็นข้อมูลของฮูป้า เก้าจุดเจ็ด เลย ระดับของฮูป้าก็อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด แล้วมาดูของพันเกียร์นะผมว่าระดับอยู่ที่เท่าไหร่ Total Ranking อยู่ที่ เก้าจุดห้า นะผมใน Diary ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสอง เค นะครับผม เราจะมาลองเปิดตัวละครหาฮูป้ากันเลยว่าจะได้หรือเปล่า ว่าจะเสียไปทั้งหมดกี่ diamond นะผม เอาละผม drawing สิบครั้ง draw แรกออกมาเป็นโนโนสึ โอ้โห โนโนสึ draw ที่สองครับผม ออกมาเป็นเอเลคิส โอ้โห พระเจ้า draw ที่สามออกมาเป็นสไตร์ โอ้ของฮูป้าอยากได้ draw ที่สี่ ออกมาเป็นไฟเยอร์ โอ้โห draw ที่ห้า ออกมาเป็น โอ้ ไซฮอน draw ที่หกครับผม ออกมาเป็นเดวิล drawing ที่เจ็ดนี่ต้องออกแล้วนะ จี เอ็ม ถ้าไม่ออกนี่สั่งแบนเลยนะเนี่ย ออกมาเป็น เดจีไอ ขอ draw ที่แปดแล้วกัน ออกมาเป็นฮูป้า <coughs> ดอแปดอีวักเฮ้ยเฮ้ย มีให้เลือกท่านผู้ชม อุ้ยอย่างสุด ก็คือเปิดหนึ่งครั้งนะผมจะใช้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ diamond เปิดแปดครั้งจะรวมอยู่ที่เดี๋ยวขอนับนิ้วก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งหมื่นเก้าพัน พันแปดร้อยสี่สิบ นั้นผมเลือกฮูป้าเลยแล้วกัน <laughs> ได้มาแล้วท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ถ้าเสียไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน นิดๆ ก็น่าจะเหลืออีกประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆแล้วนะ เอาละ เรามาเปิดกาชาต่อไปเลยดีกว่าว่าตู้ที่สองจะออกไหม ขอพันเกียร์นะ ขอพันเกียร์ละกัน จี เอ็ม ไม่ขออะไรมาก ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน โอ้โห มีสี่ขาแบบนี้ ซุนคุย โอ้ พระเจ้า ธาตุน้ำ อยากได้ โอ้โห ทันเดอร์ ไม่ใช่ทันเดอร์ เอ้ย แซปดอท เออ ถูกแล้วนั่นแหละ อะไรเนี่ย ออกมาเป็น โอ้โห หน้าตาแบบนี้ แคราดอส พระเจ้า ตัวเดิม จี เอ็ม สั่งแบนเลยเนี่ย ตัวเดิมเอามาทำไม อ้าว เพชรหมด ให้เติมอีก นั่นไง อืม จบเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ที่สายเติมแล้วล่ะ ก็ใช้ไปทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพัน กว่า diamond ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน เค นั่นแหละ ก็ได้เท่าที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับผม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น นะท่านผู้ชม ถึงจะได้ตัวละครการันตีเลือกได้ หนึ่งถึงสอง ตัว ตอนนี้เราก็กินแห้วกันไปแล้วนะท่านผู้ชม เราลองมาใช้วิธีการอัพ skill ตัวละครกันเลยดีกว่า นี่หูป้าที่เราได้มานะผม ไหนขอดู Evolution หน่อยซิว่าสามารถขึ้นเป็นฮูป้าร่างสองได้ไหม นี่ไง S บวกฮูป้าร่างสองได้นะท่านผู้ชม เลเวลต้อง สามสิบหก ขึ้นไป แล้วก็ข้อมูลกติกาที่สองต้อง rate บวกหนึ่งนะท่านผู้ชม ถึงจะสามารถอัพค่าพลังฮูป้าขั้นสองได้ เรามาอัพให้หมดเลยละกันนะครับท่านผู้ชม ก็อัพทั้งเลเวลให้ดูนะครับผมว่าจะขึ้นได้ไหมฮูป้าร่างสองนี่ เลเวลสักประมาณ ห้าสิบ ก่อนละกัน โอเค นี่แหละกำลังแจ่ม แล้วก็อัพ rate ขึ้นนะผม rate บวกหนึ่งและ rate บวกสองและ แล้วก็ rate บวกที่สาม rate บวกหนึ่งขั้นฟ้า สองขั้นฟ้า แล้วก็บวกสามขั้นฟ้า โอ้ย ของหมด เอาละ ใช้เป็นชาร์จพลังในการกินละกัน ก็ใช้เป็นพวกรูนสีฟ้าต่างๆนะ อัพแล้วผม เป็นบวกหนึ่งและบวกหนึ่งสีม่วงแล้วละ กรอบสีม่วง เรามาดูกันกับข้อมูล Star Down นะผมว่าเขาจะใช้เศษสีทั้งหมดกี่สี อุ๊ย เศษสีแดง ท่านผู้ชม ทั้งหมด แปดสิบ คอร์ส โอ้โห ใช้เยอะไปไหน ฮูป้า จะกินเยอะไปไหนเนี่ย จะกินชาร์จเยอะไปไหน เรามาลองอัพ skill นะผม ก็อัพให้เต็มไปก่อน ไม่เต็มเท่าไหร่ แล้วก็อัพค่าพลัง อุ้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ ตารางนะผม ตารางกราฟ ตอนนี้เราก็สามารถ อุ้ย ขึ้นร่าง อีโว ได้แล้วท่านผู้ชม ก็ติ๊กถูกหมดแล้วนะ เอาเลยจัดไปฮูป้า แวว ปริง โอ้ โอ้มะผงลงมาโอ้โหฮูป้าร่างใหม่ท่านผู้ชมออกมาแล้ว ฮูป้าอันบอลก็ค่า power ขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ speed ก็อยู่ที่ หนึ่ง อ่า หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า นะท่านผู้ชม speed ก็เร็วอยู่นะผมเวลาเปิด turn แรกๆก็สามารถ พี วี พี เปิด turn ได้ไวขึ้นนะผม เราลองไปเปิดกับโหมดข้อมูลถัดไปเป็นโหมดของ potential หรือข้อมูลศักยภาพนะท่านผู้ชม ก็จะใช้เป็น อ่า เลดสีม่วง สิบ อันเลย ใช้ไปให้หมด สิบ แล้วก็ สีฟ้านะผมหยดน้ำสีฟ้า ใช้ ยี่สิบ อัน ใช้ ยี่สิบ อันด้านล่าง ด้านขวา โอเค หมดแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีเลย เอ้ย ไม่มีเหลือเลยนะผม เอาล่ะ เราอัพค่าพลังเรียบร้อยแล้ว เราลองไปทดสอบ skill กันเลย ว่าจะเป็นเช่นไร อ๋อ ลืมใส่ครับผม อุปกรณ์นะผม ใส่สักนิดนึง กันไว้เผื่อ เอ้า เฮ้ย หูป้าหาย ท่านผู้ชม บั๊กหรือเปล่าเนี่ย เยี่ยม บั๊ก หูป้าหายไปไหนอ่ะ หายตัวได้ เอ้า มาแล้วนี่ เฮ้ย นี่หลอกกันเล่นๆใช่ไหมเนี่ย ฮะ ฮูป้า เอาล่ะ ขั้นต่อไปเราจะไปลองทดสอบ skill ของฮูป้ากันนะผม ด้วยด่านเลเวลการผจญภัยในเลเวล สิบเอ็ดขีดสิบ ระดับสู้กับไคโอกา ก็มาไคโอกา โอ้ ตอนนี้พลังงานชาร์จหมด ขอเติมก่อนละกัน เอานะผมขออนุญาตจัดตัวทีมตัวละครออกก่อนละกัน นี่เลยเอาออกให้หมด เอาเป็นยืนเดี่ยวเลยครับผม ใส่เดี่ยวนะ ให้ฮูป้าเขายืนเดี่ยว ทำตัวเท่ๆไปเลย อุ้ย ออกมาถึง อุ้ย กด auto กดผิด ขอรี auto ก่อนแล้วกัน เอา auto ออก นี่ท่านผู้ชม เขาก็จะเสก อ่า วงแหวนสามวงนะครับผม แล้วก็เสกใส่ตัวละคร จะมีติดลดค่าต่างๆนะท่านผู้ชม ติดลดดาบหัก ติดลดเกราะ ติดลด damage ขี้เกราะ แล้วก็การกดใช้ ultimate skill โอ้ พลังเป็นวงแหวนขนาดนี้เลยท่านผู้ชม เรียบร้อย พอใน turn ถัดไปนะผม turn ที่สองเขาก็จะเสกวงแหวนออกมาสามวงอีกเพื่อให้ติดสถานะ ส่วนตัวของฮูป้าเองก็จะมีเพิ่ม buff ต่างๆ เป็น buff สีเขียว buff damage buff เกราะ buff เลือดนะผม แล้วก็เพิ่ม buff คีต่างๆ อันนี้ถ้าผมพูดผิดต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะผม แล้วก็มีการถ้ามีการโจมตีสวนกลับจากศัตรูมาก็จะสวนกลับด้วย damage ตามตามจำนวนนะผม อันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยกอีกทีนึงในการ อ่า ลงตัวละครของฮูป้าแบบโดยตรงนะผมว่า ตัวละคร skill เขาจะเป็นเช่นไรกันบ้าง แล้วก็มาเจอกันกับตัวของไคโอก้านะผม ตอนนี้เลือดเราก็น้อยเรียบร้อยแล้วนะ เลือดไคโอก้ายังเยอะกว่าอีก โอ้โห เจอท่า skill น้ำแบบนี้จะรอดไหมเนี่ย คลื่นวารี โอ้ตูม ฮูป้าเราบอก นี่ไง เอา debuff จากเราไปซะ ฮูป้าออกมาแล้ว ฮูป้ายางยืด ตึงหนืด นี่ไงหลายแขน ซัดเข้าไปเปรี้ยง โอ้โห ลางไม่ดีอีกแล้วล่ะสิเป็นไง เอ้ย เอ้ย มีวงแหวนด้วยท่านผู้ชม เหมือนถูกดูดไปยังนอกมิติต่างเลยนะเนี่ย โอ้ยโคตรเจ๋ง สุดยอด อะไรขนาดนี้ นี่ไงโจมตีไปหนึ่งที เขาก็ยังไม่เสียชีวิต พอเขาโจมตีสวนกลับ เราก็สวนกลับเหมือนกันมา ด้วย damage อันน้อยนิด แล้วเขาก็ เอาละครับท่านผู้ชม แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในภายคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม See you again สวัสดีจ้า